สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบม,มาผอทางสองกระละกันแฟนเพจสาวลาเล้าคือเก่าก็บสบายดีมูอเพื่อนเอฟซีเบิร์ดทุกทุกคันเด้อบัวบาสิเป็นเอฟซีทางพังไทยแล้วก็พังเล้าน้องเจ้ากอกับอะไรอัพ,พคลิปลงประมาณสี่หาบ้านน้อพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อหน้าลายห <c oughs> น้าล <c oughs> ายก็เลยอะไรอัพคลิปลงเนาะพี่น้องวันนี้สิมาเปิดคลิปอาก่ายูทูบงไฮทงหน้าคือเก่าพี่น้องนเอ้ยดำไฮดำหน้า เดี๋ยวพี่น้องหน้าสาวกอกะดำมือนี้เป็นลำมือสุดท้ายพี่น้องซ้ำไ้สุดท้ายเนาะแต่ว่ากะย่างไฮห,หนึ่งพนกะย่างลูกกะอยู่พี่น้องพนมาลูกเอากะกะจักมืึ่ได้สีได้ดำเลยเนาะมือนี้กระเดอ้ออันมาเปิดขีปห้พ่อแม่พี่น้องไรเบื้องไรส้มเนาะเพราะว่าสาวกอกะหายไปเฮงเติบไร้บ้านเติบกะอย่าสีเผาวดื้อกันเดอ้อพี่น้อง หนองก็เป็นตากะคงอันเศร้าโกลการยังเดือยมีแดดนอกพี่น้องเดือยสามีแดะมีเพื่อนกับมาดูกอากาสบายไม่ตดกระตดตดไฟวัดเบ้ยโก้สบายดีไงทิ้งสบายดีพี่น้องสบายดีมาเด้อพี่น้องเด้อมา,า,า,าจนจนดูกอากาศน้อกันเด้อเป็นจังไรอากาศทานอุยอากาศบ้านเ้องกันหนาวนะพี่น้องเลย มูนีกำลังไข่แน่พี่น้องเอ้ยแต่ดมมือนโอ้ยดงสันนาวกับกาบเนาะพี่น้องเพี่น้องไม่มาลกา้ำใหลำหน้าด้วกากาสิบานเป็นไรดอกน้องพี่น้องกับพอดีลำหัวนแากั่น้องลยซื้อจังไรซื่อจังไรแน่น้ำโตเนี่ยตี้หวานได้เนาะบ้านโซนอตานไปเลยตาน นัก,กเ,ออเป็นเอ้ยพี่น้องเอื<ด>ออ้อยเออื้ยทุม่มเฮาอ,อันนี้ก็เป็นแอ็นนาเฮาก็เห็นหนาแอ็นนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปดงไปเดาพี่น้องเอ้ยฮะกบมาเฮาก็เห็นหนาเพิ่นเพิ่นมาดำให้ดำนาะเนาะไปจักแซเลยไปดำก็ <c oughs> แซ่เลยไปมุดงเลยไปดงอะไรก็เป็นอันเพิ่นก็มาโลกาอางกาคลองสกอคือกันพี่น้องอากาคลองสซโก้กาเิ่นงามนี่กาคอยเป็นงาม กาเรือลายพี่น้องเอ้ยเรือเป็นอันตาพุ่นเนี่ยติุ่นี่ก็เพิ่นกระกพี่น้องซาวก็กระกแล้วกอันใด2กะลมผู้แม่าวกไปลําทากัยังเท่านั้นะพี่น้องยังน้อยๆนึงประมาณน้1 2หน้านี่แหละพี่น้องกสิ้แล้วเนาะนาวอดีอีดอพี่น้องเอ้ยทางนั้นเด้พี่น้องนาวคือกันกะสิหนาวคือกันนเนาะพี่น้อง หู่บ้านี่เฮงสักกหนาวอดีอะอรสักกะวดวงลำหนาจนสั่นกลับกล่าวความหนาวพี่น้องเอ้ยอันน,อไไน,อน,นัน้นสาวกไปเลยอัพคลิปดงอันเพิ่นกระสีบ้าเนาะเพราสาวกไปใส่ายไปใส่มีคนถามเข้ามาอยู่เลยพี่น้องเพราสาวกคือบ่ได้อันอัพคลิปดงเนาะกะคือหน,นาวกับแม่และะ้วกาแบบกะ แบบค่าเวียกติธุระแน่นะพี่น้องกเ็เลยอ่ไปเลยอันเอาคีิปดงเนาะมื้อนี้กเ็เลืสิเปิดมาเปิดคลีปนี่แหละพี่น้องข้ายู่มเมื่อนี้มันบนาวปันใดลบไปบว้เด้แอนเออมันลกกาเด้พี่น้องเด้อ ผู er ้ใดใจดีก็อันมาลกกาซอยอันเอ่ยทิงเฮาด้เด้อเพิ่นว่ากแต่เช้าได้จักเข็งเด้อหา6 7เข็งเด6 7หมอเอามาใหม่พี่น้องกกมาลกพร้อมกันดอย่างมาพร้อมกันเนาะกับหมอเพิ่นก็เต็มบอื่นเพิ่น่สดงมือลำลกหลายๆเด้อ พี่น้องผู้ใดใจดีก็มาดกซอยพอแนแดกมาดกซอยอันผู้สาวแอนนาในเดอ้อพี่น้องเอฟผู้ใดเป็นอันเอฟซี SG, เพื่อนหันก็มาดกซอยพนแนงเนาะพี่เอ้อ <c oughs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องกะมายืนถ่ายเอาเพื่อนอยู่พี่น้องเอ้ยท่นเด็กไปลำหน้าลำให้ดอกถ่ายแอนนาก่อนยานอันพ่อแม่พี่น้องคิดฮอดสาวแอนนาเด้อ เราเห็นเพิ่นมานี่กับเขาสองเดือนได้เดี๋ยวได้เหยียบเนาะสองเดือนสิเขา <ไป S 1> สามเดือนเดียว <laughs> จะไปดเงเฮิร์งลายพี่น้องแอนนาไปดงเฮิร์งลายไปดงไปเล่ๆๆๆๆนเนา,า,า,ทงทงา,าลพี่น้องเอ้ยไปดงไปด่าโอ้ยโอ้เนาะบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าเห็นไหม่น้อง ได้ซักคอร์ดเฮ้ยเขาจํามื้องะบ่ได้พี่น้องเขาคนกะมื้องะบ่ได้ย่างแต่อันนั้นอ่าสกยังบ่ทันนํางะเนาะพี่น้องยังดกอยู่มันสิเป็นอันพอเกี่ยวละไนาอีพี่น้องไนาลําผู้ใดกะอันลําลายเนาะ ือื่นผู้ใดกระดกมื่อรำไรพี่หนองมืออื่นก็เป็นเดือนสออกใหม่คำหนึ่งเนาะืันนี้เข้าจะกระดกกะกะเรียเบิ้งเสียเอาไปให้อาอรสมัยอยู่บ่มันบ่อยากเงาัปได้เนานะ ถ Th ้ามันอันนี้ก็พอดีด้อเออนี่ตะตะค่ะแล้วก็ได้ีบ่รับี่แลล่ะสมสิปใหญ่ไข่มดแดงต่อพี่น้องอีแม่สํานะกสิเป็นใหญ่ไข่แดงตะเวนกสิตกลเด้พี่น้อง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้กรสิบัมี่ยังไงหดอกเนาะแาวกอกรสีเมื่อึ้นละโอ,อเค okay, แล้วกับท้ายหน้าท้ายให้ดำเอาไว้ดำแบบอื่นพี่น้องเอ้ยกระสีพรฟีดคลิปไปแห้งสามีเด้อเพ่อแม่พี่น้องอกลับพ,พ,พ,พบกันใหม่ในคลิปหน้ำแล้วน้องมาเบิ่งว่าแซวกอสีอัน ไอค้คลิปยังให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ่งกในส้มอีกเนาะกับพ,กพ่อแม่พี่น้องบว่าสิปเป็นมูเพื่อนเบื่อสูบสุกคนเดอ้อพากกดใดกดแชร์กดติดตามให้คลิปสาวกอแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปไหนพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้กับบ๊ายบายเดอ้อ